มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันหยุดสบายๆแบบนี้ ถ้าใครกำลังมองหาซิทคอมสักเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วเบาสมอง ต้องเรื่องนี้เลยละค่ะ Unlimited Love บริษัทนี้ไม่มีจำกัด ที่เป็นการรวมตัวกันของสาวสวยคู่จิ้นจากบ้านมิสแกรนด์วันนี้หลินมาลินกับพัชชา พัชชาพลอย เลยขนทัพนักแสดงเหล่าสาวสวยทั้งหลายมาชวนพูดคุยกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับซิทคอมเรื่องนี้ จะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามความ Exclusive กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากซีรีส์ Unlimited Love บริษัทนี้
ไม่มีจำกัด
ค่ะ เอ่อสวัสดีค่ะ จอยนะคะ เป็นผู้บริหารแล้วก็ฝ่ายติดต่อลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะสแน็คค่ะ รับบทเป็นวาวค่ะ คุยกับลูกค้าเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จินนี่ค่ะ รับบทเป็นซาเช่ค่ะ รับบทเป็นเด็กฝึกงานค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมม่าค่ะ รับบทร็อกกี้ค่ะ เป็นเด็กฝึกงานค่ะ
ลินมาลินค่ะ รับบทเป็นไทดี้แผนกออกรบค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบมิ้นค่ะ รับบทเป็นจินค่ะ แผนกภาคสนามค่ะ
สวัสดีค่ะ กรีซนะคะ รับบทเป็นกรีซค่ะ เป็นนักสืบค่ะ นักสืบเอกชนค่ะ แล้วก็เป็นนักบัญชีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ โซแบมค่ะ รับบทเป็นหมาไฟค่ะ แผนกบัญชีค่ะ
ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็น comedy นะคะ ดูชิลๆสบายๆค่ะ เป็นมุมที่ให้ทุกคนเข้ามาดูแล้วรู้สึกพักผ่อนแล้วก็หัวเราะไปกับพวกเรา ทุก character ก็มีความน่าสนใจ มีคู่ girl love ถึง ห้า คู่เลยนะคะ ทุกคนก็มีตำแหน่งทั้งนั้น อยากจะบอกว่านี่ก็เป็นเอ่อซีรีส์เรื่องแรกที่มีสาวสวยเยอะขนาดนี้ มีคู่เยอะขนาดนี้ค่ะ
ค่ะก็บอกเลยว่าซีรีส์ของเราเนี่ยคือการพลิกบทบาทเลย เพราะว่าทุกคนอาจจะเห็นพวกเราในการเป็นนางงามมาก่อน แต่พอในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเป็นซีรีส์ของ comedy เนาะเราก็จะมี character ที่โดดเด่นไปแต่ละตัวละครนะคะ แล้วก็จะมีความแบบความสามารถพิเศษของแต่ละคนไปแบบโก๊ะโก้เปิ่นเปิ่นฮ่าฮ่าแล้วก็อยากจะแบบฝากทุกคนติดตามค่ะ เพราะว่าสนุกแน่นอนค่ะ
หนูก็ก็ต่างอยู่ค่ะ เพราะว่าคือในเรื่องเนี่ยจะเป็นสาวพังร็อกค่ะ คือเป็นคนที่แบบชีวิตค่อนข้างดราม่านิดนึงค่ะ แต่ว่าตัวจริงเป็นคนเรียบร้อยน่ารักค่ะ
ของหนูก็อาจจะมีความต่างนิดนึง เพราะว่าในเรื่องเป็นผู้หญิงเชิดเชิดนิดนึง แต่ว่าตัวจริงก็เชิดค่ะ แต่ว่าตลกกว่า
จริง ๆ ตอนแรกก็แอบรู้สึกต่างค่ะ แต่หลังๆ เริ่มรู้สึกว่าแอบชอบตัวละครตัวนี้ คือมันไม่ต้องพูดเยอะอะค่ะ แบบว่าเงียบๆอยู่เงียบๆไปก็ดีแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับจอยนะคะ character ก็จะกวนๆหน่อยค่ะ ก็เป็นคน เอ่อที่คิดอะไรก็พูดออกไปเลย แบบเสียงในหัวค่อนข้างจะดังหลายรอบเหมือนกันค่ะ ก็ให้ไปติดตามเอาว่าเสียงในหัวนั้นมันจะพ่นออกมาเป็นคำพูดว่าอะไรบ้าง
สำหรับหลินก็ตรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ก็จะเป็นนิสัยเจ้าระเบียบ เจ้าจัดแจง ชอบจัดการเรื่องนู่นนี่ค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็รับบทจินก็รู้สึกว่าแตกต่างจากตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ แต่จะมีสิ่งที่เหมือนก็คือมีความตลกคล้ายกันมีความกล้าคล้ายกันค่ะ
ค่ะสำหรับกรีซนะคะ รู้สึกไม่ค่อยต่างมาก เพราะว่าปกติก็เป็นคนพูดใช้คำฝรั่งคำอยู่แล้ว so ต่างกันที่เป็นเด็กอินเตอร์จบนอกเราจบที่ไทยไงคะต่างกันแค่นั้นแหละ แล้วก็บุคลิกก็คือค่อนข้างที่จะปั้มปั้มเปื่อเปื่ออองอองเออเออเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ค่อยต่างมากสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
ตัวแบมกับมะไฟก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ ด้วยความที่ตัวมะไฟเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วตัวแบมเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน มีความโกโก้สู้ๆมีความแบบไม่ค่อยทานคนแต่ว่า ก็ไหลตามน้ำไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
หนักกว่าจับปูใส่กระด้งค่ะ เพราะว่า <laughs> พวกเราด้วยความที่เป็นสาวๆเนาะมาอยู่รวมกันก็จะมีเรื่องราวให้เมาส์มอย หรือว่าบางทีคือด้วยความที่รู้จักกันมาสนิทกันมาค่ะ ก็จะแบบกั้นขำไม่ได้ในบางฉากบางซีนค่ะ
ก็รู้สึกว่าการไปกองทุกๆวันอาจจะต้องตื่นเช้าหน่อยแต่ว่าไปทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งค่ะ แล้วก็อิ่มด้วยเพราะว่ามี food support จากแฟนๆ หลายๆด้อมค่ะ
ก็รู้สึกว่าวุ่นวายดีค่ะ แบบว่า ยิ่งซีนที่ต้องเข้ากันครบสิบคนหรือมีหลาย ๆ คนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความยากนิดนึงเพราะบางทีเราก็คุยกันเรื่องอื่นมากกว่าที่จะสนใจบทตรงนั้น
ค่ะก็เป็น moment แห่งความสนุกแล้วกันค่ะ ที่ได้มาเจอน้องๆ มาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้อยครั้งที่เราจะได้มีเวลาที่มันตรงกันพร้อมกันหลาย ๆ คนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าทุกช่วงเวลาคือความสนุกหมดเลยค่ะ
อยู่ในกองอ๋อก็มีสงสารพี่น็อตผู้กำกับบ้างค่ะ เพราะว่าบางทีต้องกำกับพร้อมกันทั้งหมดเลย สิบเอ็ด คน สิบสอง คนบ้างก็มีค่ะ เวลาแกใช้เสียงกำกับก็จะต้องเสียงดังนิดนึง เพราะว่าคนในกองที่อยู่ตรงนั้นก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ใช่
ค่ะสำหรับหนูบรรยากาศภายในกองก็ happy ดีค่ะ รู้สึกไม่เหนื่อย เพราะว่าทุกคนเหนื่อยเท่ากัน ถ้าเราตื่นเช้า เพื่อนก็ตื่นเช้า
ค่ะคนข้างๆนะคะ คือให้ เอ็ม วี พี เรื่องชอบจัดเผ็ดค่ะ เขาชอบกินของแซ่บๆเผ็ดๆค่ะ จัดเผ็ดตลอด อ่ะ
เออให้มันได้พูดอะเนาะ สำหรับหนูคนข้างๆก็จะเป็นแบบเจขี้วีนค่ะ แต่ว่าเขาก็จะวีนเนี่ยเลขาเขาซะส่วนใหญ่คือ ภาพจำคือจะแบบเอาอีกแล้วอีนาวเช้านี้มาโดนวีนอีกละเจ๊เขาไม่ตื่นโดนวีนอีกแล้วไม่ปลุกโดนวีนอีกขับรถหลงโดนวีนอีกแล้วก็ ในเรื่องเขาก็ค่อนข้างที่จะวีนพอสมควรก็อาจจะติด character ตรงนั้นมาหรือเปล่าให้ยกให้เป็นเจขี้วีนแล้วกันค่ะ
ค่ะก็รีวิวน้องหลิน ก็คือคนนี้เขาเสียงเขาจะมาก่อน เขาจะเป็นคนเสียงแบบจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาขี้เมา energy เยอะ แต่ว่าด้วยความขี้เล่นของเขาทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เป็นคนเป็นคนเก่ง เออปกติไม่ค่อยได้ชมน้องแล้วชมออกสื่อเลยนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบว่ารู้วิธีคุยกับคนการจัดการก็เหมือน character ของเขาที่เขาชอบ
ก็ เอ็ม วี พี ที่สุดของมินก็จะเป็นเรื่องหายตัวค่ะ เช่นทุกคนกินข้าวรวมกันชีหายไปไหนอีกแล้ว คนอื่นกินข้าวอยู่ชีก็จะหนีไปนอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ เอ็ม วี พี อีกเรื่องก็เรื่องความเกรียน หาเรื่องมาเล่นมาคุยได้ตลอดค่ะ
เรื่อง เอ็ม วี พี ของพี่มีน่าก็คือ รอดทุกลุคเพราะว่าในซีรีส์เนี่ย ทุกคนก็จะแบบนอยใน character ชุดการแต่งตัวของตัวเอง แต่หันไปที่มีพี่มีน่ารู้สึกว่าเหมือนจ่ายแพงกว่าคนอื่นหรือเปล่า ทำไมถึงแบบเออแอบจ่ายแอบจ่าย costume แพงกว่าคนอื่นหรือเปล่าทำไมถึงใส่ชุดไหนก็แบบสวยทุกชุดเลยอะไรอย่างนี้ ทุกอย่างหน้าผมหุ่นเอยเสื้อผ้าเอย
ค่ะ ของพี่แบมนะคะ เอ็ม วี พี ที่สุดก็จะเป็นการนอนค่ะ all the time ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ชีก็จะแวบไปนอนได้ คือเห็นอีกทีก็คือคอพับลงไปแล้ว นอนได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะแบบพัก ห้า นาที หรือว่าแค่แบบเดินแวบหนึ่งมาก็คือนอนได้เลย ก็คือทั้งวันค่ะ เอ็ม วี พี เรื่องนอน มีค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลย คือหลายท่ามากจะเป็นแบบหันซ้ายหันขวา แต่ส่วนมากจะเป็นอ้าปากตลอดเวลา ใช่ นอนอ้าปากตลอดเวลา เอ็ม วี พี สุดๆเลยค่ะ โอ้ยก็ได้ค่ะ ก็รอแล้วนะก็ให้ผลตอบแทนซีรีส์เยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรูปพี่แบมนอน
เอมม่าก็จะเป็นน้องเล็กเนาะเป็นน้องเล็กที่เขาก็จะมีความแบบขี้เล่นนะคะคือก็น่ารักแล้วด้วยด้วยด้วยความที่เขาก็จะแบบเล่นมุกกับพี่ตบมุกกับพี่ คือ เออแล้วเขาก็จะติดกับจินนี่อะไรอย่างเงี้ยจะมีการกิน clean ของเขาอยู่ด้วยกันสองคนเขาก็จะแวบหายไปด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น้องก็น่ารักแล้วเวลาอยู่ในซีนก็จะมีแบบหลุดกันสองคนนั่นแหละงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันเออแล้วก็ เอ็ม วี พี เสยเปียกตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี สุดท้าย ทุกคิวเปียกอยู่อย่างนั้น
ก็กลับกลับบ้านตีสามได้นอนตีห้า
อิงฟ้าเขาก็จะเป็นพี่ใหญ่ ที่น้องๆทุกคนให้ความเคารพก็เขาก็จะเป็นคนเหมือนช่วยในเรื่องของการแสดงด้วยของน้องๆแต่ละคนถ้าใครแบบว่าบิ้วอารมณ์ไม่ได้เขาก็จะส่งอารมณ์ให้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ห่วงใยน้องตลอดเวลาเสิร์ฟของกินตลอด ไม่ว่าจะตอนเข้าฉากก็มะม่วงอยู่ใต้โต๊ะตลอดเวลานี่คืออิงฟ้าค่ะ
ชาลอตเขาจะเป็นคน active เงียบๆ หมายถึงว่าไม่เคยหลับหรือว่านิ่งไปนะ แต่ว่าแค่เหมือนตรงข้ามกับหนูอะคือไม่ได้อยู่นิ่ง แต่แค่เสียงเงียบ ชีจะไปตั้งกล้องถ่าย TikTok ตามต้นไม้ ในห้องน้ำคืออะไรก็ตามที่ตั้งโทรศัพท์ได้ชีจะทำ
อืม
แล้วก็จะคอยเดินถามคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาน้ำมะตูมไหมน้ำมะตูมน้ำมะตูมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
แต่แค่เป็นคนเสียงเบาก็เลยอาจจะดูไม่เอิกอากเท่าเราแต่จริงๆเป็นคนไม่อยู่นิ่งเหมือนกัน ก็จะเป็นแฟนคลับทุกบ้านเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆบ้านเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
food support ที่ทุกคนเอามาให้คือเราก็อิ่มอิ่มกันยันเย็นเลย เพราะบางทีกองเราก็มีเลิกเที่ยงคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดึกบางทีครัวกลางก็ปิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็มี food support จากทุกๆบ้านเนี่ยแหละที่คอยเอื้อมหน่วยหนังทองให้เราค่ะ สุดๆค่ะก็ง่วงเป็นแบบแบมเลยค่ะ ก็เลยง่วง
ล่าสุดน่าจะดึกสุดแล้วไหมประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆค่ะกว่าจะได้แยกย้ายก็เกือบเกือบตีสอง
ปิดกอง
ใช่ประมาณนี้
แล้วก็น้องน้องก็จะชอบได้เริ่มตอนตีห้าค่ะ ใช
ใช่ น้องแบบได้นอนแบบสองชั่วโมงบางคนก็ไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยก็ก็มีในช่วงที่เร่งถ่าย
อืม มีมีแบมที่เข้าโรงพยาบาลไปเลยช่วงหนึ่ง อ่ะให้น้องเล่า
อืม
ก็เป็นเป็นช่วงที่พอจบการประกวดเราก็มาเริ่มถ่ายกันเลยเนาะซึ่งแบมเองก็ยังไม่ได้พักผ่อนขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาลุยกับการถ่ายซีรีส์ด้วย ก็คือบางทีคือคิวเราเนี่ยก็สามวันติดสองวันติด พอมันมันมันติดแบบนั้นช่วงแรกๆเราจะใช้รถกอง ซึ่งเรารับกับนักนักแสดงหลายคนมากๆเงี้ยค่ะอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่ตีสามตีสี่
ใช่
ใช่แล้วนอนน้อยมากๆ แล้วเหมือนมันสะสมสะสมจนแบบแบบรู้สึกว่าแบบก็ฝืนถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันร่างกายไม่ไหวก็คือป่วยไปเข้าโรงพยาบาลไปประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ใช่แล้วก็ออกมาถ่ายใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็มีบางซีนที่โดนตัดไป ใช่ค่ะ
ตลกมากค่ะ
ไม่จำกัดค่ะ
มาดูเถอะ
วุ่นวายสุด
จัดตลอด
สาวสาวสาวค่ะ
ครบรสค่ะ
เลิศเลยล่ะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Unlimited Love บริษัทนี้ไม่มีจำกัดค่ะเพราะเรื่องนี้นะคะพวกเรามีความตั้งใจมากๆที่จะมอบความสุขให้กับคนดูทุกคนค่ะแล้วก็สามารถมาชมพวกเราได้นะคะทาง เอ็ม จี ไอ Beyond ค่ะสองทุ่มทุกวันเสาร์ค่ะแล้วก็ Uncut
ค่ะสามารถดู uncut ได้ที่ one grand dot vip นะคะ ทุกสี่ทุ่มวันเสาร์ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
สามารถติดตามชมซิทคอม Unlimited Love บริษัทนี้ไม่มีจำกัดได้ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาทาง YouTube เอ็ม จี ไอ Beyond และรับชมเวอร์ชัน Uncut วันแกรน ดอท วี ไอ พี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ